สวัสดีพบกับผม Patternman และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงอาชีพ Bow Master ครับผม Bow Master เป็นอาชีพนักธนูสาย Explorer นะครับ และด้วยความที่ว่า Bow Master เนี่ยเป็นผู้ใช้ธนูก็จะต้องใช้ลูกธนูด้วยนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับบางอาชีพที่เป็นผู้ใช้ธนู แต่ว่าสามารถยิงลูกธนูออกไปได้เลย ถ้าเป็นตัวของลูกธนูก็จะเป็นตัวของ Item Craft นะครับ ถ้าจะหาของที่ดีที่สุดในตอนนี้ มาดูกันที่สกิลแรกนะครับสกิล Double Jump สกิลนี้ก็จะเป็นการกระโดดพุ่งไปข้างหน้า และถ้าเรากดแบบกดขึ้น 2 ครั้งนะครับ ตอนที่กำลังกระโดดอยู่ จะเป็นการ up jump ขึ้นไปข้างบน และยังมีอีกความสามารถหนึ่งนะครับ ที่อาจจะไม่ได้ใช้ก็คือการกด down jump ด้วยการกดลูกศรลง 2 ครั้ง และถ้าเรากดคลิกขวาที่สกิลจะทำให้วิธีกด up jump เปลี่ยนเป็นกดขึ้นกระโดด แล้ว down jump เปลี่ยนเป็นกดลงกระโดด ต่อไปสกิล Retreat Shot นะครับ สกิลนี้เมื่อกดตอนอยู่กับพื้นหรือว่ากลางอากาศเนี่ย ก็จะทำการ backward กระโดดถอยหลัง และถ้าเรากดค้างเนี่ย มันก็จะทำการยิงอยู่กลางอากาศ 2 วินาที และถ้าเรากด Flash Jump และกดหันกับหลังหัน และกด Retreat Shot เนี่ย ก็จะทำให้การกระโดดไปข้างหน้ามันไกลขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น ขึ้นอยู่กับโมเมนตัมของตัวละครนะครับ ต่อไปสกิล Quiver Cartridge นะครับผม สกิลนี้มันก็จะมีลูกธนูสีเหลืองยิงออกมา จะมีโอกาสแค่ 30% นะครับผมที่จะยิงออกมา จะมองยากมากๆ เพราะว่ามันจะออกมาอัตโนมัติ แล้วก็เป็นลูกดอกเสริม และยังมีในส่วนของคลาส4ก็คือถ้าเรากดใช้สกิลซ้ำ มันก็จะเปลี่ยนเป็นลูกธนูดอกสีแดง และเมื่อเรายิงจะมีโอกาส 70% ที่จะฟื้น HP กลับมา 5% นะครับ สกิลต่อไป Arrow Platter สกิลนี้จะเป็นการยิงธนูออกไปด้านหน้าและสามารถปรับเปลี่ยนองศาการยิงขึ้นกับลงได้ และสกิลนี้ยังมีอีกความสามารถหนึ่งก็คือการที่เรากดปุ่มกระโดดในจังหวะที่เรากำลังยิง ตัวละครของเราจะทำการวางตัวของสกิลนี้ลงไปที่ตำแหน่งที่เรายืนล่าสุด และจะทำให้สกิล Arrow Pattern ยิงออกมาอัตโนมัติในตำแหน่งนั้น และถ้าเรากดคลิกขวาก็จะทำให้มีการกดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวิธีก็คือการกดปุ่มโจมตีปกติในขณะที่กำลังกดใช้สกิลนี้ค้างไว้อยู่ สกิลต่อไป Phoenix จะเป็นการเรียกนก Phoenix ออกมาช่วยตี 1 hit damage โดนมอนรวมทั้งหมด 4 ตัว มีโอกาส stun มอนปกติ 95% และ Passive Def บวก 30% ที่อาจจะไม่ได้ใช้ ต่อไปสกิล Quiver Flow สกิลนี้จะเป็นการติดตั้งสัญลักษณ์เอาไว้ที่พื้นเป็นระยะเวลา 120 วินาที และถ้าเรากดสกิลนี้ซ้ำจะทำการ teleport กลับไปที่จุดที่เราติดตั้งสัญลักษณ์อันนั้นเอาไว้ และถ้าเรากดหมอบและกดสกิลนี้ซ้ำอีกครั้งในขณะที่ยังมีสัญลักษณ์ของ Quiver Flow ที่เราติดตั้งไว้บนพื้น ถ้าเรากดด้วยการหมอบและกดสกิล Quiver Flow จะทำการติดตั้งสัญลักษณ์ในตำแหน่งใหม่ สกิลต่อไป Uncountable Arrow สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลเคลียร์มอนพื้นฐานของ Bow Master เมื่อเรากดเนี่ยมันก็จะมีระยะ hitbox ประมาณนี้เลย และทำ damage 5 hit โดนมอน 8 ตัวนะครับ สกิลต่อไป Hurricane สกิลนี้จะต้องกดยิงค้างไว้ จะทำ damage 350% ต่อลูกธนูลูกหนึ่ง และสกิลนี้จะไม่มีการเพิ่ม Attack Speed เข้าไปในตัวของสกิลนี้ ความเร็วของมันจะคงที่ตลอดไม่สามารถเพิ่มได้ และมี Passive ของตัวสกิลก็คือจะเพิ่ม Damage สกิล Uncountable Arrow เพิ่มขึ้นอีก 50% ให้กับตัวของสกิล ซึ่งก็คือสกิลเคลียร์มอนก่อนหน้านี้นั่นเอง สกิลต่อไป Sharp Eye สกิลนี้จะเพิ่ม Crit Rate 20% และ Crit Damage 15% เป็น buff กดให้เพื่อนในปาร์ตี้ที่อยู่ใกล้เคียงกันได้ด้วย สกิลต่อไป Wind of Flay สกิลนี้จะทำการยิงธนูออกไปเป็นธนูลมระเบิดรอบๆตัวละครของเราทำ damage 335% monster 12 ตัว และ damage 12 hit พร้อมทั้งใส่ debuff ให้กับศัตรูทำให้เคลื่อนที่ช้าลง 30 หน่วย 20 วินาที และเพิ่ม damage สกิลของ Arrow Patter 90% ซึ่งเป็น passive ติดตัวของ Wind of Flay สกิลต่อไป Silhouette Mirage สกิลนี้จะเป็นสกิล buff เปิดปิดถาวร เมื่อเริ่มใช้งานมันจะนับเวลา 50 วินาที สะสมเป็น stack buff 2 stack ทุกๆ 50 วินาที ถ้าเราโดน damage ที่เป็นประเภท Fatal Damage หรือว่าเป็น damage HP เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่า 50% สกิลนี้จะทำการหักลบ damage HP เปอร์เซ็นต์เหล่านี้ลงสูงสุด 42%และถ้าเรายังมี stack ของสกิลนี้อยู่อย่างน้อย 1 stack จะทำให้มีการโจมตีเสริมจากตัวของสกิลนี้ทุกๆ 7.5 วินาที สกิลต่อไป Flash Mirage จะอยู่ใน job 2 และมีขั้นอัปเกรดอยู่ใน job 4 สกิลนี้เมื่อเราโจมตีด้วยสกิลใดๆก็ได้ ยกเว้นนกฟีนิกซ์จะทำการเก็บ stack ที่มุมบนขวาจอ เมื่อครบ 7 ครั้ง มันจะมีร่างเงาของสกิลนี้โผล่ออกมาช่วยยิงบริเวณหน้าจอของเรา โดยมี cooldown เพียงแค่ 1 วินาที และยิงโดน 7 ครั้งด้วยสกิลใดๆก็ได้ สกิลต่อไป Full Burst Waver สกิลนี้จะเพิ่มค่า Attack เปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา 40 วินาที และจะมีลูกธนูไฟออกมาคล้ายกันกับสกิล Quiver Cartridge ออกมาทุกๆ 2 วินาที ยิงออกมา 6 ลูก และสามารถยิงออกมาได้ทั้งหมด 18 เซต ถ้าลูกธนู 18 เซตนี้หมดในช่วงระยะเวลา buff ก็จะไม่มีการเติมลูกธนูไฟ และมี cooldown 120 วินาที สกิลต่อไป Arrow Rain สกิลนี้จะเพิ่ม damage เปอร์เซ็นต์กับระยะเวลาตามขั้นสกิล โดยทุกครั้งที่เราโจมตีโดนศัตรู มันจะมีธนูฝนตกลงมาอัตโนมัติทุกๆ 5 วินาที นานถึง 2.5 วินาที เมื่อสกิลนี้โจมตีโดนตัวเดิมซ้ำทำ damage อย่างมหาศาล และค่อยๆ โดนจำนวนฮิต 7 ครั้งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนสูงสุดที่ 15 ฮิต หรือก็คือเพิ่มขึ้นได้สูงสุด 8 ฮิตอย่างต่อเนื่อง และยังช่วยเพิ่มโอกาสของสกิล Arrow Cartridge อีก 30% สกิลต่อไป Illusionary Shot สกิลนี้จะมี Passive ทำงานทุกๆ 3 วินาที และมันจะมีเงาของเราออกมาช่วยยิงอยู่ข้างๆตัวเรา โดยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลย แต่ถ้าเรากดเป็นสกิล buff ก็จะช่วยยิงอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา buff จนจบ สกิลต่อไป Mortal Blow สกิลนี้ต้องตีให้ครบ 30 ฮิต จึงจะมี damage เปอร์เซ็นต์บวกเพิ่มขึ้น 35%เป็นระยะเวลา 5 วินาที สกิลต่อไป Advanced Final Attack หรือก็คือ Final Attack ที่อยู่ใน Job 2 มันก็จะมี Attack บวก 20 หน่วย และจะมีโอกาส 70%ทำ damage เสริมขึ้นมาเป็นจำนวนฮิตหนึ่ง ซึ่งมองยากมากๆ ต่อไปก็เป็น Hyper Passive ก็เอา Sharp Eye เลย เพราะว่าเป็นสกิลที่ต้องใช้แน่นอน แล้วก็เนื่องจากว่ามันไม่มีสกิลอื่นที่ใช้แล้วคุ้มค่าเท่ากับ Sharp Eye ตีแล้วมีเจาะเกราะเสริม ต่อไปก็คือ Uncountable Arrow Reinforce ก็คือต้องเอาเป็น damage เปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าเราเอาตัวของจำนวนฮิตเนี่ย มันก็จะไม่คุ้มค่า ส่วน Hurricane เนี่ยก็คือเอาหมดเลยนะครับ B Matrix เนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นตัวของ Arrow Pattern แล้วก็ Mirage นะครับ มันอยู่ในตัวสกิลเดียวกันได้ 2 สกิลเลย แล้วก็ตัวของ Hurricane กับ Uncountable Arrow เสร็จแล้วตัวของอีก 3 สกิลที่เหลือก็จะเป็น Quiver Cartridge Wind of Fate แล้วก็ Phoenix ซึ่งถ้าเกิดว่าได้ Enhance Core ของพวกนี้ครบหมดแล้ว เราก็ไปลงตัวสกิลคลาส5อื่นๆต่อได้เลย Inner Ability ผมแนะนำว่าให้เป็น Boss Damage ไปเลย เพราะว่ามันคุ้มที่สุดดีที่สุด ต่อไปเป็นรวม Passive เปอร์เซ็นต์ที่สำคัญ Mastery 120% Crit Rate 60 Crit Damage 31 อันนี้คือผมรวมกับ Sharp Eye ไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนค่า Attack ก็จะได้ 25%จากสกิล1ส่วน IED ก็ได้มาจากสกิล Passive ล้วนๆ ส่วน Boss Damage จะไม่มีเลย 0%นะครับ Final Damage 36% Damage เปอร์เซ็นต์อันนี้จะคิดจาก Passive ตัวหนึ่งที่จะต้องยิงให้ครบ 30 ฮิตถึงจะนับ Damage เพิ่มขึ้น 35%ส่วน Union ก็จะเป็น Dex เพียวๆ 80 หน่วย เลเวล 250 ก็ 100 หน่วย ต่อไปก็เป็น Link Skill นะครับ คือตัวของ Bow Master เนี่ยมี Crit Rate ที่สามารถดันเพิ่มอีก 10%ได้ ถ้าเกิดเราเก็บเลเวล Explorer ให้ครบ 120 ทั้ง 3 อาชีพ ก็คือ Marksman แล้วก็ตัวของ Pathfinder และก็มีอีกความสามารถหนึ่งของ Link Skill ก็คือจะได้ Monster Collection กดเมนูออกสำรวจ ถ้าจะให้ดีก็ไปดูคลิปเจาะลึกระบบ Dot Hammer ของผมเพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับระบบ Monster Collection ต่อไปเป็นภาพรวมการตีมอนนะครับ Bow Master ก็จะไม่มีอะไรซับซ้อนมาก ให้เราหาตำแหน่งที่เหมาะสมในแผนที่ จากนั้นทำการวางสกิล Arrow Pattern เพื่อให้มันยิงมอนตำแหน่งที่เราไปถึงได้ช้า หรือแล้วแต่คุณผู้ชมถนัดเลย จากนั้นก็กดสกิล Uncountable Arrow เคลียร์ตามปกติได้เลย และสกิลอย่าง Wind of Fray ใน Hyper Skill และคุณผู้ชมอาจจะเปิดสกิลคลาส5บางสกิลเพื่อช่วยให้ฟาร์มได้เร็วขึ้น ก็จะมีเพียงเท่านี้แบบง่ายๆนะครับ ต่อไปก็เป็นภาพรวมการตีบอสนะครับ ก็เราก็เปิดสกิล buff ที่เป็นเปิดปิดให้ครบ พวก Sharp Eye อะไรพวกนี้ให้ครบให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็สกิล Hurricane นะครับ ยิงเก็บ stack บางอย่างไปก่อนก็ได้ แล้วก็ติดตั้งพวก Arrow Pattern กับพื้นของ Teleport จากนั้นเราก็เน้นยิงด้วย Hurricane อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เปิดสกิล Burst เนี่ยก็คือไล่จาก Hyper Skill เป็น buff มาทั้งหมด แล้วก็ไล่สกิลคลาส5ขึ้นมา พอเปิด buff ทุกอย่างครบพร้อมๆกันหมดแล้ว เราก็กด Hurricane ยิงค้าง ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายเลยครับผม ก็คือง่ายมากสำหรับ Bow Master แล้วก็ Hurricane เนี่ยสามารถเดินไปยิงไปแล้วก็หลบได้ ตรงนี้ก็จะทำให้สบายขึ้นเยอะเลย เราก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับผมก็คือง่ายๆเลยแค่นี้เลย สรุปภาพรวมของ Bow Master อาชีพนี้เล่นง่ายมาก เพราะใช้ฝีมือน้อยมากๆ ไม่มี iframe แต่มี skill ลด damage HP เปอร์เซ็นต์ทำงานอัตโนมัติ ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพตายยากอาชีพหนึ่ง Mobility กลางๆ เดินไปยิงไปได้ แต่มี Teleport ไม่มี skill จับเป็นของตัวเอง เหมาะกับมือใหม่ที่ไม่รู้จักเกมนี้มาก่อนเลย ถ้าเพิ่งเล่นเมเปิลเป็นครั้งแรก ผมคิดว่า Bow Master คืออาชีพที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่เคยแตะเกม Side Scrolling หรือว่าไม่เคยเล่น Maplestory มาก่อนเลย สุดท้ายก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กัน ถ้าชอบก็กดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ